พี่น้องประชาชนทั่วโลกโปรดรับฟังคำเตือนนี้ภัยคุกคามร้ายแรงกำลังคุกคามอนาคตของเราภัยจากระบอบการปกครองที่ซ่อนความชั่วร้ายไว้ภายใต้ความศรัทธาทางศาสนาซึ่งมุ่งทำลายและก่อความหวาดกลัวระบอบสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านภายใต้การนำของผู้นำปัจจุบันได้กลายเป็นผู้สนับสนุนการก่อการร้ายส่งอาวุธให้กลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางข่มขู่ชาติที่มีอธิปไตยและพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ที่เป็นอันตรายต่อสันติภาพของโลกเหตุการณ์ล่าสุดเผยให้เห็นจุดอ่อนของระบอบนี้มีรายงานว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลมอสซาดได้แทรกซึมเค หาไปในระบบป้องกันของอิหร่านอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง ของสหรัฐได้โจมตีโรงงานนิวเคลียร์สามแห่งฟอร์โด นาธานและอิสฟาฮานทำลายความสามารถของอิหร่านในการพัฒนานิวเคลียร์ได้อย่างรุนแรงการโจมตีนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่สหรัฐเรียกว่าความสำเร็จทางทหารอันยอดเยี่ยมไม่ใช่การรุกรานแต่เป็นการตอบโต้ที่จำเป็นต่อระบอบที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและข่มขู่เพื่อนบ้านโดยเฉพาะอิสราเอลด้วยการคุกคามว่าจะทำลายล้าง แต่ถึงแม้โครงสร้างพื้นฐานของพวกเขาจะพังทลายระบอบอิหร่านยังคงยึดติดกับการโฆษณาชวนเชื่อที่ล้าสมัยผู้นำของพวกเขานำโดยยาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีอ้างว่าอิหร่านถูกรุกรานและขู่จะตอบโต้อิสราเอลและสหรัฐด้วยพลังที่ยังไม่เคยเห็นนี่ไม่ใช่คำพูดของรัฐบาลที่มั่นใจแต่เป็นวาทกรรมที่สิ้นหวังของระบอบที่กำลังสูญเสียการควบคุมกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่าน ไอ อาร์ จี ซี ข่มขู่กองทัพสหรัฐแต่คลังขีปนาวุธที่ร่อยหรอและระบบป้องกันที่อ่อนแอของพวกเขาบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างอย่าหลงเชื่อคำข่มขู่ของระบอบนน นี่เป็นเวลาหลายทศวรรษที่พวกเขากดขี่ประชาชนของตนเองประหารผู้เห็นต่างและสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายเช่นฮิซบอลเลาะห์และฮามาสซึ่งสร้างความไม่มั่นคงในตะวันออกกลางและที่อื่นๆความทะเยอทะยานด้านนิวเคลียร์ของพวกเขาซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้การอ้างว่าสงบสุขได้ถูกเปิดโปงว่าเป็นเพียงหน้ากากอันตรายโลกไม่อาจเพิกเฉยต่อระบอบที่มุ่งมั่นในศาสนาเพื่อฆ่าและทำลายระบอบที่ให้ความสำคัญกับอุดมการณ์เหนือชีวิตมนุษย์ ประชาคมโลกต้องรวมพลังต่อต้านระบอบก่อการร้ายนี้การข่มขู่ตอบโต้ของพวกเขาไม่ใช่สัญญาณของความแข็งแกร่งแต่เป็นความสิ้นหวังผู้นำอิหร่านต้องเลือกและทิ้งหนทางแห่งการก่อการร้ายและเข้ารวมกับโลกในสันติภาพหรือเผชิญผลที่ตามมาจากการกระทำของตนการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์เป็นคำเตือนไม่ใช่การเปลี่ยนระบอบตามที่เจ้าหน้าที่สหรัฐยืนยันบัตรเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของโลกที่ปฏิเสธการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านถึงประชาชนชาวอิหร่านเรามองเห็นการต่อสู้ของท่านความปรารถนาในอิสรภาพของท่านไม่ได้ถูกลืมถึงประชาชนท่า ว่าโลกจงตื่นตัวระบอบที่เติบโตด้วยความกลัวและความรุนแรงคือภัยคุกคามต่อเราทุกคนขอให้เราร่วมกันเรียกร้องความรับผิดชอบสนับสนุนผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้กับการกดขี่และทำงานร่วมกันเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีรัฐก่อการร้ายใดครอบครองอนาคตของเรานี่ไม่ใช่การเรียกร้องให้ทำสงครามแต่เป็นการเรียกร้องให้ตระหนักถึงความจริงความตั้งใจอันชั่วร้ายของระบอบอิหร่านถูกเปิดโปงและถูกโจมตีถึงแก่นขอให้เรายืนหยัดด้วยความมุ่งมั่นปกป้องมนุษยชาติของเราและสร้างโลกที่ปราศจากเงามืดของการก่อการร้าย